การดูแลพืชอย่างครบถ้วนตั้งแต่การเร่งการเจริญเติบโต การแตกรากบำรุงลำต้นใบเร่งใบเขียวบำรุงดอกบำรุงผลอ่อนบำรุงทุกช่วงระยะของพืชและการป้องกันศัตรูพืชไปพร้อมกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พืชเติบโตได้ดีโตเร็วแข็งแรงสมบูรณ์หมดปัญหาหนอนแมลงและเพลี้ยกวนใจ แนะนำเซตยูนิคสุดยอดสารเสริมประสิทธิภาพพืชที่ประกอบด้วยอะมิโนรวม สิบแปด ชนิดช่วยเร่งการเจริญเติบโตและแตกรากบำรุงรากแข็งแรงสร้างคลอโรฟิลล์ใบเขียวสร้างพื้นฐานให้พืชเติบโตอย่างสมบูรณ์และเสริมด้วยปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอ สิบห้า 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 โกรแมกกิฟารีนที่มีสัดส่วนของไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เหมาะสมช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทั้งลำต้นใบ ดอกและการพัฒนาบำรุงผลอ่อน ไม่เพียงแค่เร่งการเจริญเติบโตบำรุงพืชทุกระยะแต่ยังมีการป้องกันปัญหาศัตรูพืชต่างๆด้วยยาป้องกันแมลงไทอะมีทอกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยป้องกันกำจัดหนอนแมลงเพลี้ยและศัตรูพืชที่มารบกวนทำให้พืชแข็งแรงปลอดภัยจากศัตรูพืชต่างๆเพียงแค่ใช้เซตยูนิคอะมิโนรวม สิบแปด ชนิดรวมกับปุ๋ยเกล็ด สิบห้า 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 และไทอะมีทอกแซมพืชเติบโตเร็วแข็งแรงทนทานทนต่อความเครียดจากสภาพอากาศอุณหภูมิและสภาพดินสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคพร้อมเผชิญทุกฤดูกาลเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงผลให้พืชแข็งแรงพร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพ หนึ่ง เซตผสมน้ำ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลิตร ฉีดพ่นตั้งแต่พืชอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไป ใช้ได้กับทุกพืช สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ส่งข้อความกดคอมเมนต์หรือโทรติดต่อหาเราได้เลยค่ะ